สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไกด์แพทมาลงพื้นที่นะคะสำหรับวันนี้ ย้อมคลาม ย้อมคลาม ทำไมฟาดเบาๆอ่ะ ทำไมวันนี้ฟาดเบาๆอ่ะ มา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  นี่คือคลามนะคะคลามย้อมคลาม
จะลงแล้ว
เราจะลงคลามเรามาดูการย้อมคลาม ไหนไหนไหนดูหน่อยซิเร็ว อันนี้แผนกคลามแผนกคลาม Good morning ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะย้อมคลามย้อมคลาม อันนี้ย้อมคลามอันนี้คืออะไร
คลั่งค่ะ
อันนี้คลั่งอ๋อนี่วันนี้จะย้อมหลายสีเหรอ อันนี้คลั่ง คลั่งนะคะอันนี้คลามคลามธรรมชาตินะคะ แล้วก็อันนี้ใส่แช่สารส้มของไอ้เมื่อคืนใช่ไหม ไอ้ที่จะย้อม คลั่งเนาะ อันนี้จำสีตัวเองได้หรือยังไอ้จำกลุ่มตัวเองได้หรือยังคะ ดูยังไงค่ะดูที่ห้อยไว้หรอ
สัญลักษณ์เอาไว้
อันนี้คือยังไม่มาเอาบ่
เขาจะย้อมคลั่งค่ะ
จะย้อมคลั่งเนาะอันนี้คลั่งแล้วอันนี้คือน้ำคลาม ตรงนู้นกำลังทำอะไรไปดูอาจารย์บันเทิงทำอะไรนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลขอทางหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะขอดูหน่อยนะคะ อันนี้คลาม คลามธรรมชาติ นี่ย้อมคลาม
เสร็จหรือยังครับซุปเลยครับซุปยังไง
อ๋อนี่มีใช้คำว่าซุปเมื่อวานเป็นฟาดวันนี้คำว่าซุปโอ้มีศัพท์ใหม่แล้ว สำหรับคลามนะคะเป็นซุปอ่างซุป ทุบหรือซุปคะ อ๋อทุบซุป มีทุบมีซุปมีทรอมมีสเลยโอ้ยเนยเตอศัพท์ภาษาเขาโอเคอ่ะมา อันนี้ที่มัดเมื่อคืนเล่าออกเหรอคะ
ยังค่ะไอ้นนไงนนไง
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมอันนี้คือย้อมคลามปกติเนาะ อ๋อนี่ไงอันนี้ที่แช่เมื่อคืนที่แช่เมื่อคืนแล้วก็ฟาดแล้วเรียบร้อย
จุ่มแล้ว
แล้วก็จุ่มนานไหมเนี่ยจุ่มกี่รอบ
เพิ่งรอบเดียว
จุ่มรอบเดียวแล้วก็ให้มาทำยังไง
ให้มาฟาดให้มันพอง
ให้เอามือมาวนๆใช่ไหม แล้วทีนี้ทำไมไม่ใส่ถุงมือมันจะล้างออกเหรอ
ถุงมือไม่พอกัน
อ๋อนั่งถึงไม่พอไม่เป็นไร อ๋อแต่แนะนำคือต้องใส่ถุงมือใช่ไหม อ๋อทำ แบบนี้คือทำยังไงนะนี่เขาเรียกว่ายังไงอย่างนี้นะ ขยี้ให้มันเข้ากันใช่ไหม ให้มันเข้าข้อสีมันเข้าข้อทุกอันใช่ไหม
เพราะว่าถ้าไม่ขยี้แล้วมันจะ
ทำไมขยี้ไม่เข้าข้ออันนี้คือเสร็จแล้วก็ไปจุ่มอีกกี่รอบ7 รอบใช่ไหม
3-4 รอบ
ไป3-4 รอบเนี่ยกว่าจะได้นะเนี่ย นี่กว่าจะรอบนี่เขาเรียกว่าย้อมครามตั้งหลายรอบนะถ้าเป็นผ้าไหมก็อย่างเงี้ยหลายครั้งเลยใช่ไหม แล้วถ้าเป็นผืนทำยังไงคะเวลาไปแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
ย้อมจากได้ไอจากไหมก็ได้หรือย้อมที่ทอแล้วก็ได้
ไม่ง่ายนะคะไม่ง่าย
มาย้อมก็ได้
ไป เราไปดูก็ต้องฟาดเหมือนกันใช่ไหม ก็คือเมื่อวานเขาแช่น้ำสารส้มเสร็จแล้วก็มาจุ่มอันนี้น้ำหนึ่งบ่ ไอ้ที่ย้อมครามมาจุ่มอันนี้ครั้งที่หนึ่งเหรอคะ เสร็จแล้วย้อมครามเมื่อคืนสารส้มแล้วมาจุ่มอันไหนที่ครั้งที่หนึ่ง
สารส้มยังไม่ได้
อันเมื่อคืนน่ะที่แช่
อันเมื่อคืนแล้วค่ะครั้งแรกค่ะ
อันนี้ใช่ไหมแล้วย้อมครามจุ่มไหนครั้งแรกอันนี้ใช่ไหม
ครั้งแรกค่ะ
นี่ครั้งแรกนี่ครั้งแรกนะ นี่คลามจริงๆนะเนี่ยคลาม ใครมีถุงมือมือจุกให้ดูหน่อยแล้ว ใครใส่ถุงมือ นี่ หยิบไม้ให้หนูหน่อยค่ะลุง หยิบไม้หนูหน่อยไอ้ลุงยุงไหนหนูดูสิใหญ่ดูขึ้นนี่คลามอันนี้คลาม
นี่ขึ้นสีเหลืองเลยนี่
อ๋อคลาม
มันเป็นแล้วนี่
คลามนะคะก่อคลามเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้คลามพร้อมทำแล้ว ทำไมข้างในมันเป็นสีเหลืองคะลุง
เป็นสีเหลืองจะมันนั่นแหละสีมันจะขึ้น
อ๋อสีมันจะขึ้นมาแล้วเนาะนี่คือครั้งที่หนึ่งเนาะครั้งที่เสร็จแล้วก็ไปฟาดใช่ไหม
ครับ
เอาไปฟาด อันนี้ทำไมฟาดเบาๆอ่ะ
ฟาดเบาๆอันนี้เสร็จแล้ว
อ๋อแรงๆแล้ว
ตอนนี้มาทำเบา
มาทำเบาโอเค แล้วอย่างนี้กี่ครั้งคะเสร็จแล้วอย่างนี้ ขยี้เข้าข้อแล้วต้องไปลงนี่อีกรอบหนึ่งไหมหลายรอบเลยใช่ไหม อ๋อทดสอบเดียวเฉยๆเนาะแต่ต่อไปคืออยากให้ทำได้ให้เข้าข้อก็ต้องหลายครั้งใช่ไหมอันนี้คือเป็นการอบรมเฉยๆเนาะ แต่นี่ถุงมือไม่พอก็เลยเปื้อนมือเนาะ ล้างออกได้แหละมั้งสีธรรมชาติเนาะ
ว่างแล้วว่างแล้ว
หนูหิวไส้กรอกอีสานขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยเหมือนมากเลย <laughs> ข้อนี้เหมือนเลย โอเค นี่มาดูฟาดค่ะฟาดเมื่อวานหนูทำแล้วไม่รอดค่ะหนูไม่เหมาะสมเนี่ยหนูเป็นคนยืนดูดีกว่า เอาฟาดค่ะฟาดคือให้มันเข้าข้อนะคะ เพื่อจะให้ตัวคลามเนี่ยเข้าข้อไปด้านในนะคะจะทำให้สีสม่ำเสมอ แม้กว่าจะเป็นไหมไม่ง่ายนะคะเมื่อเช้าขายได้2ผืน <laughs> อยู่ไหนไว้ลำดวน ลำดวนขายได้2ผืน ใครมีผ้าไหมจะให้โพสเอามาเลยใครถือมาด้วยมีไหมอำเภอไหนถือผ้าไหมมา
เรามีแต่
10 ครั้งเนาะ
เคมีก็ได้
มา
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ใครถือมาใครถือผ้าไหมมาจะโพสให้มา
ต้องเบี่ยงไปข้างหลัง
ใครปกติอยู่ในตลาดเขียวก็ได้ค่ะเดี๋ยววันเสาร์เจอกัน ไม่ได้เอามา
มีแต่ผ้าคลุมไหล่
ถ้าคุมไหลเอามาไหม ไม่ได้เอามา เรามาดูค่ะเราไปดูต่อนะคะ ไปดูต่ออันนี้คือย้อมคลั่งโดยที่แช่น้ำสารส้ม แล้วก็อันนี้คือย้อมคลั่งทั้ง
อันนี้คารา
อันนี้ย้อมคลั่งทั้งเส้นเลย
ลองดะรวมบองเลยนี่ใจเอาจับ
อันนี้ที่ย้อมคลั่งแล้วค่อยไปทอใช่ไหมอาจารย์ที่ทำแบบนี้ค่ะ
ครับ เราจะย้อมจนพอใจครับแต่นี้เราสาธิตให้ดูว่าวิธีการย้อมยังไง
ครั้งจริงๆแล้วย้อมจริงๆไม่ต่ำกว่า 7-8 ครั้งเลยใช่ไหม
ปฏิบัติทำหลายๆรอบ
เรามาดูนะครามธรรมชาติเพราะฉะนั้นกว่าจะได้เป็นครามธรรมชาติไม่ง่ายนะไม่ง่าย
เอาจัดระเบียบเมื่อซันไปโจลบ้านอ่ะ
สองสามโต
โอเคกล้วยๆจองเบาๆนะครับ
เบาๆเอาเบาๆเบาๆ
จุ่มลงอย่าจุ่มมาอย่าจุ่มมาอย่าจุ่มมาพี่เดี๋ยวระวังมันเข้าโลโอ้มันเข้าโซ่โอ้เข้าอันนี้น่ะเข้าถุงมือน่ะ
ยายขแม่ตะบาน
ยายขึ้นแม่จะพูดออนยายซีม
โอเคกุยสดับออดบานใช่ไหม
ราว <laughs> โอ้อาจารย์
สเกไม่ได้เอาไม้มา
สราวเบาๆครับวางระดับ
แล้วทำไมครามข้างในมันออกเป็นเหลืองๆเหรออาจารย์
วาง
ทำไมมันถึงออกเป็นสีเหลืองคราม
ต่ำลง อย่าให้หลุดมือนะครับอย่าให้จับของเพื่อนมาเด็ดขาดนะครับ หยุดจับมือ
ทำไมน้ำครามเป็นสีเหลืองคะอาจารย์
เอายกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน
ทำไมน้ำครามออกเป็นสีเหลือง
วางเลย
อาจารย์ไม่ได้ยินเลย
อาจารย์
ทำไมน้ำครามมันออกเป็นสีเหลืองเหรออาจารย์
วางจุ่มลงครับจุ่มลง
อาจารย์ไม่ได้สดับเลย
เอาจุ่มลงครับจุ่มลงก่อนจุ่มลงก่อนครับเอาแล้ว
อาจารย์มัวแต่จุ่มค่ะ
สาวระดับมือเท่าผมครับ วางมือระดับเท่าผม อย่าทำแรงให้อย่าทำเร็วด้วยช้าๆครับ อ๋อน้ำสีเหลืองก่อนนะครับเวลายกโดนอากาศนะครับจะเป็นสีฟ้าหรือสีครามครับผม
อ๋อโดนอากาศนะคะ โดนอากาศคล้ายๆกับเหมือนในน้ำอัญชันเนาะ
ยกให้ดีครับยกให้ดีนะครับตีบ่วงสูงๆนี่ครับยกให้สูงเท่าผม
อัญชันนะเวลาใส่มะนาวก็เปลี่ยนสีเนาะ
นี่เจ็บตอนนี้ นี่มันเจ็บ เออนะบูทเฮ้ยบูทเฮ้ยอ่ะ
ใจ
ลองจับอันนี้จำซันมะก็เลยมันแกะสไลด์ดีขนาดไหน
ต้องใส่ถุงมือนะคะ เวลาทำจริงนะ
อยู่นะน้ำหมกน้ำนี่
ทุกอย่างต้องใจเย็นหมดเลยค่ะว่าจะทำอะไรค่ะ เนาะ ไม่งั้นมันจะไม่เป็นระบบเนาะ
เอาตีบ่วงบ่วง
ให้มันหมุนๆใช่ไหมวนๆให้มันทั่วใช่ไหมคะ
มันจะได้ไม่จับของเพื่อนมา
ให้มันทั่วรอบๆเลยใช่ไหม อันนี้เพื่อให้ไหมมันเข้าทุกเส้นทุกข้อโอ้นี่ไงอ่ะ ดูกันเลย
จับนาทีให้ด้วยนะครับ
เอากี่นาทีเอากี่นาที
5 นาทีครับ
จับเวลาใหม่ไหม
จะมา2 นาที
ตอนนี้2 นาทีไปแล้วเอาอีก3 นาที อีก3 นาทีจับเวลา
53 จับให้ด้วยนะครับ5
จับเวลา
นาทีบอกด้วย
ทำไมไม่เอาผ้าไหมมา
ต่ำลงครับต่ำลงครับชิลีแกฮ
เบอร์ 1กับเบอร์ 5เด้อ
อาจารย์ไม่มอยกี่โบะเลย
องนี่ชิลีแกฮอง นี่
โบะ
นี่ชิลี
เลีย
มีแต่คนแย่งชิงเบอร์ 5
เบิร์ดใครบอกเลียได้บอกเลยครับ บอกเลียเลยบัตร
คิดว่าแค่ว่าให้โพสแล้วไม่เอามา
แล้วทีนี้คนที่ย้อมครามเสร็จแล้วไปผสมนะครับผสมน้ำด่างเลย
มีคนจะ เอาเบอร์ 5มา 2 คน
ให้เพื่อนผสมน้ำด่างให้นะครับ
เบอร์ห้ามันไปแล้ว
ไปแล้ว
หนูเห็นเขาซื้อไปแล้วแต่เบอร์หนึ่งอาจจะไม่รู้ว่าอันไหน
น้ำเปล่า1 กะละมังน้ำด่าง1กะละมัง
เอาไอ้นี่
ก็เมื่อวานนี้เขาซื้อไปแล้วไง
ครับ โอ้ น้ำด่างครึ่งกะละมัง
ก็โพสต์แล้วเขาก็ซื้อไง
น้ำเปล่าครึ่งกะละมังครับผสมกันเลยแล้วไปล้าง
ก็ซื้อที่นี่แหละงานนี้แหละ
อ้าวไม่บอกพี่
เลยนะครับ
ก็หนูบอกว่าเบอร์ห้าก็เดี๋ยวเบอร์หนึ่งมันเป็นเบอร์อะไร
ไม่มีแต่คนอยากได้เลยตอนนี้เบอร์5สมเลย
พี่มา
ก็เมื่อวานโพสต์แล้วไม่บอกไม่เก็บไว้ไง
ตั้งแต่
เอามูตัวเลยพอ
วิธีการโพสต์
มูตัวเลยพอ
ต้องเก็บไว้เข้าใจไหม
ไม่ถ้ามันหมดก็คือมันนี้น่ะมันถ้าโพสต์ส่วนมากก็ลูกค้าเขาก็จะ
บะไม่เป็น
คอมเมนต์เขาก็ซื้อมาเลยไง
อย่าทำแรงนะครับ วางลงนิดนึง
ต้องบอกพี่ต้องบอกพี่
อันนี้ไหมบ้านมันจะเป็นสีเหลืองๆมันก็จะออกเขียวๆครับมันจะไม่เหมือนไหมตลาด แต่ถ้าไหมบ้านเสมอกันแบบ โสดใส่สดแต่สีกมองกลมทีนี้เจ๊
ไม่ดู ไม่เห็นอะมันแสงเยอะอะ
มันก็จะออกมาสีเดียวกันเลย
คืนแรกอันนั้น
แรก เดินออกไปเดินออกไปเดินออกไป
หอมไหมครับผมว่าหอมนะ เพราะครามหม้อใหม่จะหอม
ไอ อีกนาทีเดียวอาจารย์อีกนาทีเดียว อีกนาทีเดียว
อีกนาทีเดียวนะครับ วางมูเตาเลียดทองเลียดอย่างนี้ครับ
นี่คือกระบวนการของการย้อมครามธรรมชาตินะคะ อาจารย์ว่าไหมใช้เวลาโดนอากาศมันจะเป็นสีเหลืองใช่ไหม
มันจะเป็นตอนแรกมันจะเป็นสีเหลืองก่อนโดนอากาศมันจะเป็นสีฟ้าครามครับ เข้มหรือไม่เข้มก็จะอยู่ที่เนื้อครามด้วยแล้วก็ จำนวนการรอบที่เราย้อมครับน้อยมากก็จะถ้ามากขึ้นก็ถ้ารอบเยอะขึ้นก็จะเข้มขึ้นครับ
ค่ะ
พอหรือยังครับ
กระบวนการที่กำลังทำอยู่นี่คือทำอะไรคะให้มันเข้าข้อใช่ไหม
ครับย้อมให้มัน
ให้เส้นมันเข้าสีเสมอเนาะ
ยาสีมันเสมอกัน ครับ
อ่ะตอนนี้เหลือเวลานาทีเดียวค่ะไอ้ประมาณครึ่งวินาที30 วินาที
ต่อเลย เอานาทีเดียว ลื่น อีก 30 วินาที
30 วินาที อ่ะ
ของเย็นเนาะ อีนาเนี่ยจะเปียชบเปียเอ้ย นี่เนาะ
อ่ะอีก 15วิอีก 15วิอีก15 วิ
វា មាន អបនោះក៏តនតណូអត់ស្រាញ់
อีก15วิค่ะ
ទេเซวิรูมเอ้ยมูเต้ามูเต้ามา เอ้ยเต้วิโจเลนเต้ นี่อันนี้ก็กดโด
อ่ะหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
เอาบิดครับเบาๆบิดเบาๆก่อน
บิดเบาๆเสร็จแล้วบิดเบาๆนะคะ
เก่ง
บิดเบาๆต้องใส่ถุงมือนะ ไม่งั้นติดมือแล้วล้างยาก นะคะเราอยู่กับปราชญ์นะคะปราชญ์ที่เก่งเรื่องของการย้อมสีธรรมชาติอาจารย์บันเทิงว่องไว
ตาบ้องบ่ ตาตีดอ่ะ โอเคเอาออกมาซุปเอาอากาศก่อนครับ
อ่ะ นี่คือย้อมครามธรรมชาตินะจ๊ะ
ผสมน้ำให้ยังครับ น้ำหนึ่ง
ปกติใครเคยย้อมครามอยู่ที่บ้านมั้งคะยกมือมีไหมโอเค
2 ปีแล้วแต่ไม่ได้เรื่อง
ก็รวมใหม่เรา
แต่ว่าไม่ได้เรื่องใช่ไหม
ไม่มีครามที่จะยอม
แล้วก็ไม่มีครามที่จะย้อมนะโอเคตอนนี้เราก็ได้ความรู้แล้วอาจารย์กลับไปเนี่ยอาจารย์จะมีครามให้ไหมอ่ะ
น่าจะมีมั้ง
แต่ว่าดูจำนวนใหม่ของเราด้วยไปรวมกันก่อน
<laughs> เนาะ เห็นบางคนเมื่อกี้บอกว่าย้อมแต่ว่าไม่เป็นสีดั่งใจเนาะเพราะว่าย้อมครามยากใช่ไหม อ่ะต่อไปหนูไปดูอาจารย์ไปถึงไหนแล้วน่ะ อ่ะโทษนะคะไหนอาจารย์ไปถึงไหนละ เสร็จแล้วอาจารย์ทำแล้วอาจารย์ไปถึงไหนต่อ
เอาอันนี้เทให้หน่อยใครว่างเทนี้ให้หน่อยแล้วก็จบเหมือน